มันต้องติ๊กถูกติ๊กผิดนะอ่านถูกนะไม่ใช่เดาหัว
อันนี้เว้นบ่
อันนี้ติ๊กถูกติ๊กผิดเลยตัวนี้เป็นไปทำไมไม่เขียนยาวอย่างนี้
ไม่รู้
ทำไม ต้องให้บอกก็เขียนให้ยาวเป็นบรรทัดมันจะได้ถึงไหนก็ถึงนั้นก็เขียนตามมาทำไม ให้มันได้บรรทัดนึงโอ้ทำไมเราเป็นคนซื่อสัตย์อย่างเงี้ย
เนาะ โอเค
ที่หลังเขียนต่อเพื่อเสร็จ
ผมซื้อที่ผมเลย
อันนี้ก็เว้นไว้สัก หนึ่งสองจะตอบตรงนี้ก็ได้ก็ตอบเขียนตรงนี้ก็ได้
ได้
แล้วก็มาเขียนตรงนี้
ผมฉลาดไง
ลอกไปเลยกันมาค่อยติ๊กถูกติ๊กผิดติ๊กถูกอันนี้ตัวพิจารณา เขียนมาใหม่ในข้อหนึ่ง ใช่ไหมเขียนหนึ่ง แล้วข้างหลังก็เหลือข้างหลังค่อยติ๊กถูกนี้ ภาพเขาถามเรื่องอะไร ในภาพถาม พิจารณาสถานการณ์ที่กำหนดให้แล้วระบุว่าสถานการณ์ใดเป็นที่สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ อยู่ภายในชั้นบรรยากาศของโลก ชั้นบรรยากาศคือมันอยู่ในชั้นบรรยากาศใช่ไหม อันนี้นอกโลกแล้วเนี่ย
ใช่
อันนี้อยู่ในชั้นบรรยากาศไหมครับถ้าไม่ใช่อันไหนอยู่ในชั้นบรรยากาศอยู่ภายในชั้นบรรยากาศของโลก ชั้นบรรยากาศโลกมันอยู่ในเราพิจารณา เช่นว่าเราจะตอบภาพที่หนึ่งภาพสองภาพสามแล้วแต่ วันนี้เขียนก่อนเขียนต่อยาวนี้ก็ติ๊ก เขียนข้อหนึ่งโอเคไป ไม่ต้องเว้น เนี่ยทำไมไม่เขียนปกติเขียนหนังสือตัวเล็กก็ต้องไม่ต้องเว้นบรรทัดก็ได้ เขาเรียกเขียน
ไม่ได้แข่ง
แล้วก็เสร็จหลังเพื่อน
ผมสอบเสร็จหนังไหม
ก็เสร็จหลังเพื่อนด้วย หนาวครับ หนาวจริงๆตอนทราบเลยเขาถาม เอาปีนี้เขาบอกว่า ถวายผ้า เสื้อกันหนาว
รู้ไหม
ไอ้เหี้ยแม่งมามาซื่อๆ
เองเองเองใช่ไหม
อะไร
รีบเขียน
อ๋อ
ใส่ใจหน้าที่เพราะไม่ใส่ใจในโทรศัพท์
ป่า ขี่รถแมง เวียนบอก อันนี้ว่าเป็น
เขาไม่เว้นหรอก หมายถึงว่าเราเหลือตรงนี้ใช่ไหมเราไว้ติ๊กถูกตรงนี้ทำสุดเราก็เหลือไว้ติ๊กถูกติ๊กผิดอย่างเงี้ย เนี่ยสมมติว่าเรียนเขียนนี้ใช่ไหม เขียนจบใช่ไหมสมมติบรรทัด เนี่ยบรรทัดตรงนี้มันเหลือใช่ไหมเนี่ยช่องนี้มันเหลือสมมติว่าข้อนี้มันถูกเงี้ยใช่ไหม เราก็ติ๊กถูกถ้ามันผิดเราก็ติ๊กผิดอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันเป็นมันสุดตรงนี้ไปแล้วเราก็เหลืออีกบรรทัดนึงมาติ๊กตรงนี้ก็ได้ เว้นไว้ โอเค เข้าใจไหมเนี่ย เอารีบทำ รีบทำรีบทำช้ากว่าเพื่อนแล้วเราอะ ช้ากว่าเพื่อนทำอะไรก็ช้ากว่าเพื่อน slowly บรรยากาศหนาว เฮ้ยกุญแจไปไหน แม่ไปไหน เนี่ยกุญแจรถเลยไปหาดอกสัตว์ หาดอกไม่ใช่ แสดงว่ากุญแจห้องนี้ ทำไมชอบเขาเรียกว่า spoil หนังใช่ไหม หนังวิดีโอเราไม่ต้องเสียเวลา